เรามาท่องพระคาถา บูชาหลวงปู่กันครับ พุทธ พุทธา พุทเท พุทโธ พุทธัง อรหังพุทโธ อิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ พระแท้แท้ที่องค์พระ มีศรัทธา ปัญญาเกิด สวัสดีครับ ผมป๋องเบญจภาคี วันนี้เรามาชม พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้ม ยุคปลายตอนกลาง พระสมเด็จองค์นี้สร้างจากปูนเปลือกหอยสุก และปูนเปลือกหอยดิบ ผสมกับมวลสาร และว่านร้อยแปด ในมวลสารหลัก จะประกอบด้วย ผงอิทธิเจ ผงตรีนิสิงเห ผงมหาราช ผงปัทมัง ผงพุทธคุณ จะรวมอยู่ในเม็ดผงสมเด็จ หรือผงกิตติยาคม และยังมีมวลสารหลัก อีก ยี่สิบแปด อย่าง จะได้มานำเสนอในโอกาสต่อไป หลักการง่ายๆ ขยายดูเนื้อพระสมเด็จองค์นี้ เพื่อดูทรงพิมพ์ และมวลสารในองค์พระ ที่หน้าอกและลำแขนขวา เราจะเห็น พระกำแพงซุ้มกอ และที่พื้นพระ ข้างข้อศอกซ้าย เราจะเห็น ร่องรอยของลัก ที่หลุดล่อนออกไป และที่พื้นพระ เราจะเห็นเท่าฐานแม่พิมพ์บทต่ำ เมื่อขยายภาพดู เราจะเห็น ผงสมเด็จที่หน้าอกพระ ที่พื้นพระ เราจะเห็น ร่องรอยของผงใบลานเผา ยังพอมีให้เห็น ที่ข้างข้อศอกซ้าย เราจะเห็น แร่ปัทวีธาตุ เป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์ ที่สมเด็จโตท่านได้นำมาใส่ไว้ใน องค์พระ มีอยู่ด้วยกันสองสี ขาวครีมและขาวเทา ที่พื้นพระเราจะเห็นก้อนพระธาตุ และพระเก่าบดตำ เมื่อถ่ายกลับด้าน พระเกศจะเอียงซ้าย ช่วงปลายทะลุซุ้ม เมื่อสังเกตที่พิมพ์พระ พระองค์นี้เป็นพระ พิมพ์อกวีเกศทะลุซุ้ม เมื่อถ่ายที่ด้านข้าง เราจะเห็นการคลูดของมวลสาร ที่คลูดไปกับเนื้อพระเวลาตัดปอก พระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้ตัดด้วยปอก ปัดจากหน้าไปหลัง การปัดจากหน้าไปหลัง จึงทำให้ด้านหน้าแคบ ด้านหลังกว้าง และตามขอบที่ด้านหลังจะมีเนื้อล้น และรอยแยะให้เห็น พระสมเด็จวัดระฆังทุกองค์ต้องตัดด้วยปอก เพื่อเป็นการตอกย้ำ พระคาถาอาคม ให้คงอยู่ในองค์พระตลอดไป เป็นปริศนาธรรมที่สมเด็จโตท่านได้ซ่อนไว้ใน องค์พระ ส่วนที่ด้านหลังของพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระหลังเรียบ เมื่อเราขยายดูเราจะเห็นมวลสาร ผสมอยู่ในเนื้อพระ ทรายเงินทรายทอง ว่านยา พระเก่าบทกำ และผงสมเด็จ รวมถึงแร่ปัทวีธาตุ ด้วยการขยายภาพเพื่อดูเนื้อพระ ของป๋องเบญจภาคี ในโอกาสต่อไป ผมป๋องเบญจภาคี จะได้มานำเสนอ ข้อมูลดีๆให้ท่าน ได้ชมได้ฟังกันครับ พระแท้แท้ที่องค์พระ มีศรัทธา ปัญญาเกิด สวัสดีครับ